นั้นใหม่กลั่นประเติรกลางวันนี้ปกติแล้วจะแพ้แสงพระอาทิตย์ไปหาหมอลองกินยามาหลายชนิดหลายอย่างแล้วมันก็ไม่ดีขึ้นนะพอดีมาเจอดีคอนแทคเนี่ยกินเข้าไปแล้วเนี่ยจะช่วยตาเป็นต้อตาฝ้าตาฟางรู้สึกว่ามันจะดีขึ้นใส่ตาเราก็จะมองชัดเจนขึ้นลองทานดีคอนแทคดูนะครับไว้วางใจได้ว่างั้นนะฉันชื่อนางน้ำอบชื่นเชยตามันฝ้ามัวไปรักษามาสปีแล้ว มอว่าเป็นต้อกระจกไปรักษาทั่วก็ไม่ดีถอดแว่นไม่ได้เลยต้องใส่แว่นตลอดเพราะมันมองไม่เห็นก็มีเพื่อนบ้านก็มาแนะนําให้กินทีแรกมันก็ตามันก็เป็นน้ําตาเจ๊ออกมาก็ไม่นึกอยากจะกินต่อแล้วอันนี้กินไปกินไปมันก็อาทิตย์สองอาทิตย์มันก็ดีขึ้นเออตาก็เจ็มขึ้นก็อยากจะกินต่อต่อไปมันเปลี่ยนชีวิตฉันดีจริงๆชื่อกัลยา ตอนนั้นตาภาพมวัวมองอะไรเหมือนมันเป็นภาพซ้อนน่ะตามันแบบตาลายๆแล้วก็ไปหาหมอไงหมอบอกว่าเป็นต้อนเนื้อคุณต้องลอกถ้าไม่ลอกตาคุณจะมองไม่เห็นเพื่อนไงแนะนำไงบอกลองกินตัวนี้ดูผลิตภัณ e ฑ์ดีคอนแทคกินแล้วมันก็ดีขึ้น ไปหาหมอหมอบอกไม่ต้องลอกแล้วตาคุณอ่ะรู้สึกว่าตาคุณจะดีแล้วนะคราวนี้เจนก็กินเรื่อยมามันก็ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆตาก็มองเห็นดีคอนแทคแน่ดีที่สุดแล้วดีคอนแทคอาหารเสริมสำหรับดวงตา